ของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะลูก เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเปลี่ยนผ่านนะคะ โดยปัจจัยที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการลดปัญหาในสังคมนะลูก ยังเป็นการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเศรษฐกิจ การศึกษา การเมือง การปกครองนะคะ และโครงสร้างในเรื่องของระบบการบริหารจัดการของรัฐนะลูกนะ ทันไหมคะ ฮัลโหล
ทันค่ะ
เด็ก โอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูเรื่องของสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม สาเหตุของมันนะคะ จะมี 5 ประการนะลูก 1 คือการปรับเข้าสู่สังคมที่มีความสมดุลมากขึ้นนะคะ 2 อิทธิพลของความคิดความเชื่อของมนุษย์เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้แล้วก็มีเรื่องของบุคลิกภาพของบุคคลนะคะ 3 การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการเพิ่มหรือการลดลงของจำนวนประชากรนะคะลูก 4 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิวัฒนาการในด้านของเทคโนโลยีมีการพัฒนาที่ก้าวไกลมากขึ้นนะคะ และ 5 เป็นเรื่องของสมดุลในเรื่องของวัฒนธรรม ที่มีการถูกทำลายไปในเรื่องของ มีวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามาแทรกแซมนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่านอกจากนี้แล้วนะคะ ยังเป็นพฤติกรรมร่วมของคนในสังคมนะคะ ลูกก็คือพฤติกรรมร่วมหมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงพฤติกรรมที่กลุ่มคนเนี่ย นิยมทำกันเป็นการแพร่หลายหรือการแพร่ระบาดของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ในการที่ทำให้เกิดสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการแสดงออกมาเพื่อ การระบายความในนะคะลูก ต่อมาค่ะ องค์ประกอบของการแพร่ระบาดนะคะ ทางด้านของอารมณ์จนเกิดการมีพฤติกรรมร่วมจะมีอยู่ 3 ลักษณะนะคะ 1 ค่ะ ในด้านของจิตใจ จิตใจเนี่ยจะอยู่ในสภาวะที่ อ่อนไหวถูกชักจูงได้ง่ายนะคะ 2 สภาวะจิตใจที่อาจจะถูกกระตุ้น ได้ง่ายก็คืออาจจะแบบ มีสิ่งที่แบบมาเล้าให้แบบเราเกิดความสนใจแล้วก็อ่อนไหวไปตามสิ่งสิ่งนั้นนะคะ และ 4 ค่ะ เป็นประสบการณ์เดียวกัน ก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีประสบการณ์เหมือนกันมาอยู่รวมกัน แล้วก็พูดคุยกันก็จะพากันไปในแนวทางเดียวกันนั่นเอง ต่อมาค่ะ เรามาดูผลของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะลูก เขาบอกว่าผลของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะมีอยู่ 3 ประการนะคะ 1 ค่ะ เป็นผลเนี่ยที่ส่งต่อในเรื่องของวิถีชีวิตของคนไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะลูก อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปก็คือ สมัยก่อนเราอะค่ะ สังคมเราเป็นสังคมแบบอะไรคะ เกษตรกรรมถูกไหมลูก พอมีการเจริญเติบโตทางด้านของวิวัฒนาการขึ้นมา มีเทคโนโลยีขึ้นมา สังคมเราก็ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เป็นสังคมอุตสาหกรรม คนเราก็จะเข้าสู่ สังคมอุตสาหกรรมแล้วก็มนุษย์เนี่ยจะกลายเป็น ทำไมคะเข้าสู่โรงงานมากขึ้นมากกว่าที่จะอยู่ตามชนบทถูกไหมลูกจึงทำให้กลายเป็นสังคมเมืองนั่นเอง 2ค่ะส่งผลต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ทางสังคม และนอกจากนี้แล้วก็ยังส่งผลในเรื่องของวัฒนธรรมที่อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่เกิดขึ้น และ3 ค่ะในเรื่องของ
น่ะ
อาจจะมีการส่งผลต่อการบริหารประเทศนะคะลูกก็คืออาจจะแบบไปดูโรดแมพของต่างประเทศมาแล้วก็มาประยุกต์ใช้มา
เนี่ย ที่ฟอกกี้ที่ตรงนี้มานะ
ปฏิบัติกับคนในสังคมนั่นเอง อ่ะเรามาดูค่ะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เกิดปัญหาทางสังคมขึ้นมามากมาย ปัญหาทางสังคมปัจจุบันนะคะจะมีสาเหตุที่เกิดปัญหาเนี่ยสิ่งที่อาจารย์บอกไปก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอาจจะเป็นความไม่เป็นระบบระเบียบของคนในสังคมนะลูก ปัญหาที่เกิดอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาทางด้านของสังคมในปัจจุบันจะเกิดจาก
เล่น
อะไรคะการพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมโลกนะคะ
ซะหน่อย
และ3ค่ะแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้หรือการแก้ไขปัญหาสังคมก็คือจะมีการพัฒนาศักยภาพของตนเองนะคะ ในเรื่องของปัญหาสังคมที่จะแก้ไขได้ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลด้วยนะลูกนะ
น้องเป็น